ในระหว่างที่การอ่า บ่ถึงคำนี่ครับมาหาซื้อมาลอหาเลาะตลาดเบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งของหวาน
เอขนมหวานเอ
เอขนมหวาน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อะไรพี่นี่ ข้าวปุ้นบ่
มีกะทิ
มีกะทิเนาะ
เออข้าวปุ้น
มีขนมหวานนะพี่น้องครับ ร้านตามนี้นะครับอำเภอราษีไศลนะ เออเพื่อนกันนะ เพื่อนกันนะ เพื่อนเอนะ ออกกล้องบ่จะออกกล้องบ่
ก็หนาผู้เฒ่า
อืมเอา สมัยก่อนคืองามแท้ประเทศนี้คือจังเป็นเหรอไว้หน่อยไปโตดิ เออสมัยก่อน เอาพี่น้องครับ มาอุดหนุนไอ้เพื่อน ขนมหวานครับผม อันนี้โชคดีพาพี่พี่น้องมารับชมบรรยากาศ การหาอยู่หากินของตลาดอำเภอราษีไศลและพี่น้องเด้อครับผม เออเอามีหอดปลา แล้วเอียงนี่ เอียงเนี่ยไง ป้ายังเกินครับ นินบ่ ทอดมาแล้วมันจะเป็นยังไง โอ้นี่แม่นบ่นี่บ่แม่นบ่ ปลาทอดเนาะ เอา กับเขาวหลากหลายครับผม บรรดาแม่ค้ากำลังโซ่กล้ามกันครับผม กำลังโซ่กล้ามกันอยู่ เอา นี่อย่างน้อยนี่ โอ้ขนมอหย่างน้อยนี่ ขายจากไหนครับแม่ค้านี่ขนมนี่ สิบบาทป่ะ ว้า โอ้ผู้บ่าวผู้บ่าวรอได้นี่ฮะสิบบาท ผม ผักผักมีซี่ไหมมีเหมือนทุกอย่างโรตีก็มีครับผมผักขายจะบาทไหมค่ะ สิบบาทบ่ โอ้ เฮ็ดจังนี่ครับนี่
มีเห็ดปวกแดงเห็ดเขาไข่เห็ดละงูค่ะเห็ดทาน
อันนี้เฮ็ดปวกบ่
แมนค่ะ
ขายจังไรเฮ็ดปวกเนี่ย
มาละห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ อันนี้ห้าสิบบาทบ่ เท่านี้บ่ พี่น้องเด้อ one two three four five six seven อันนี้ล่ะ
ห้าสิบค่ะ
ทุกอย่างห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้พักยังพี่เนี่ย
อันนี้น้ำพองค่ะ มาละ
สิบบาทสายบัวก็มีเนาะ พี่น้องครับ โชคดี YouTube Thailand พาพี่พี่น้องมารับชมบรรยากาศ การหากินเห็ดปวกบ่ต้องไปหาพี่น้องมาซื้อห้าสิบบาทเนี่ย ผู้ใดมีเงินเหลือก็มาซื้อเลยพี่น้องเด้อห้าสิบบาทเนี่ย one two three four five six seven มีแปดหัวห้าสิบบาท แซ่บอยู่ดอก ถ้าแม่นผมซื้อนะผมจะอมหมดคืนเลยผมจะบ่ขึ้นนะอมไว้ข้างปากอย่างนี้นะเอ้าไม่หาหัวหล่อเลย
ยางเวิร์ดคือแต่สิพ่อแม่ค่ะนี่
เอ อโอ้กว่าสิหามาได้นอ
แมน
มันบ่ได้ขึ้นปวกง่ายๆได้ปวกนี่
แค่สิพ่อมัน
ปวกมันบ่ได้ขึ้นง่ายๆพี่น้องต้องเป็นพวกนี้ดีเด้
ค่ะ
อันเฮ็ดเพิงบ่เอ้ย จักบาทนี่
เห็ดรวมค่ะ
เท่าไหร่นี่
สามบาทค่ะสองจานละสามสิบบาทค่ะก็มีเห็ดทาน
อันนี้เท่าไหร่ห้าบาทบ่
แมนค่ะ
ยี่สิบบาทขายได้บ่
ได้ค่ะยี่สิบก็ได้
โอ้ อันนี้เท่าไหร่นะครับนี่
อันนั้นก็ สิบบาทก็ได้ค่ะ
<laughs> เยี่ยวแซวไม่ค่ะ
ทานสองก็สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวออกช่องคอยนะ ช่องโชคดีทุกไทยแลนด์นะเมื่อเดี๋ยวมาไทยไงได้ ไปเบิ่งเด้อยี่สิบเจ็ดล้านวิวนะ
ค่ะได้สิติดตามกันเลย
ยี่สิบเจ็ดล้านวิวได้
จ้า
อันนี้เนี่ยบะเขือบ่ <laughs> โอ้พี่น้องบักซีด้าก็มีเด้อเป็นคือตากูเป็นบักสีบ่หัวหล่อกากๆเลยไหมค่ะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง
บักซีด้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาคันถ้าเว้าถือมันก็สิบ่หัวหล่อเด้เนาะเออวิธีการ บักทั่วนี่ขายจังไดบักทั่วนี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อเอายี่สิบบาทเนี่ยเศร้าหนึ่งบ่ขายบ่
ขายอยู่ค่ะเช้าหนึ่ง
โอ้เอา
ยี่สิบก็ขายเช้าก็ขายค่ะ
เดี๋ยวเจ้าได้เห็นข่อยนะ ยังนอนคอรอแค่แลนี่เฮ้ยนี่เฮ้ย ผักขี้เหล็กว่าซั่น โอ้ผักขี้เหล็กก็มี เอานี่แหละครับพี่น้อง ปฏิบัติการซับขาหลอกของโชคดี YouTube Thailand ครับผม จากที่โดนเฟซเขาปิดช่องมากเอาลองมาไทยอีกก่อน ห่วยเป็นอะไรพี่
ทางไหนล่ะคะ
นะ
ทางไหนล่ะคะ
โชคดี YouTube Thailand เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนี่เสร็จเดี๋ยวเจ้าสิเรียนโชคดี YouTube Thailand อันนี้ยังเนี่ยไอไอไอบักแอปเปิลบ่ บักพริกเนาะ
หวานค่ะหวานเลยค่ะหวานเลย
ผักสะแหน่ก็มีเด้อพี่น้องยี่สิบบาทเนาะเออยี่สิบบาท
สิบบาทค่ะ ห้าบาทสิบบาท
เดี๋ยวมันได้ก่อน บักนาวบักเขือบัก บักแอปเปิลบักชมพูมีหมดทุกอย่างพี่น้องยี่สิบบาทเนาะอันนี้บักแอปเปิลเนาะ
บาทสิบบาทค่ะ
แอปเปิลนั่นบ่นี่ แอปเปิลก็มีนะพี่น้องบักนาวก็มีนะพี่น้องเด้อ เอา นี่แหละครับ ปฏิบัติการสับขาหลอกของโชคดี YouTube Thailand ครับผม ตลาดอำเภอราศีสไลด์เลยพี่น้องเด้อ บ่แม่นจะมีเฉพาะ มีบักอย่างหลายเลยเพราะว่ากับกับเขาวกับกับปลาก็มีเมื่อทุกอย่าง กับเขาวก็มีแกง มีซี่ใหม่ แกงมีซี่ใหม่ก็มีเมื่อทุกอย่างขายจากไหนเนาะเป็นถุงเนาะ แล้วแต่สิตักเนาะ พูดนะพี่น้องโอ้ยพะโลเนาะนี่โอ้ยพะโลพะโล มันซ่อนมันซ่อนมันซ่อน เอา มาพี่น้องครับมีเมดทุกอย่างกับเขากับแกงมีเมดบ่ต้องไปเฮ็ดดอกพี่น้องมันเมื่อยนะมาซื้อเอานะ กะเพราก็มี แกงอ่อมลาบปลา ขาหมูมีหมดทุกอย่างพี่น้องครับ ผลไม้ก็มีพี่น้องครับ บักเงาะ บักเงาะ ขาดแต่บักทุเรียนเด้อมันสิแพงเพิ่นว่ามาขายน่ะ เออ โอ้ อีหยังน้อนี่นี่ โอ้มีฮอดอีหยังไว้หึเกินหยังหึ เผือกต้มบ่ ขายจังได๋ยี่สิบบาทบ่ เผือกต้ม ฮะ สามกำสามกล่องห้าสิบบาทอันนี้อีหยังนี่เอ้ยเนี่ยอันนี้พี่บักหอยบ่ หอยเชอรี่บ่
ต้มแม่สามจานห้าสิบ
เอ้าซื้อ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 เดี๋ยวสิหมดได้เนี่ยเขาสิซื้อมาได้เอามีค่าขึ้นมาแล้วเว้ยเอามันขายของกัน บักถั่วต้มอ้าวเพิ่นมาเนี่ยมามันซื้อเลือกซื้อ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนตลาดอำเภอราศีสไลย ปึ๊บเศร้าหนึ่ง เอายางให้พี่น้องไปเบิ่งหลายๆเด้อเนื้อเนื้อก็มี แกงอ่อม ไก่ก็มีครับพี่น้องครับไก่ก็มี
จ้าไก่บ้านไก่เหนียวเพชรจ้า
ไก่บ้านไก่เหนียวก็มีครับผม
ไข่ร้อยเดียวนะคะปลาสมก็มีพี่
ปลาสมก็มีเนาะขายอย่างไรปลาสมครับ
ถุงละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทเด้อพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
บ่ต้องไปเฮ็ดเองครับพี่น้องมาหาซื้อเอารถถ้ามีตังค์นะ
เปรี้ยวกำลังดีเลย
สองแปดห้าสองสี่ห้ามันแล้วแต่ความใหญ่โตของไก่เนาะเออ
แล้วแต่ไซส์ใช่ค่ะแล้วแต่ไซส์
สองแปดห้าอีกสิบ อีกสิบลังก็ได้เบี้ยไอ้ยังก็ ลังหนึ่งพอดีเนาะสองแปดห้า
แบงค์สามแบงค์แดงมีทอนค่ะ
เออเอาโอเคโอเค มีหอดไข่ครับผม เข้าไปดูโชคดี YouTube Thailand เด้อ
ค่ะ
โชคดี YouTube Thailand
โอเคค่ะพี่
โชคดี YouTube Thailand เพจ ตั้ง YouTube Facebook โชคดี
โชคดี อะไรนะ
YouTube Thailand มันเปิดให้มันนี่ไปสิลังลงให้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
ยี่สิบเจ็ดล้านวิวแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ย เปิดให้ผม เนี่ยได้แฟนคลับมาอีกแล้วครับผม กดเข้าไปเดี๋ยวผมจะสีสีส้ม พิมพ์คำว่าโชคดี YouTube Thailand พี่น้องครับ การหาอยู่หากินของอำเภอราศีสไลยนะครับผมผมอยู่นี่ห้าสิบสองไอ้ห้าสิบสามปีแล้วผม
โชคดีอะไรนะ
โชคดี YouTube Thailand
YouTube วักไหม
Thailand ภาษาไทยวอคิด
โชคดีไม่วักเนาะ
ครับผม YouTube Thailand ไปเลยครับผม
YouTube
แต่ก่อนบางนี้มันจะเป็นร้านขายไอ้เจ๊กยูเรา
เมื่อเกิดไม่ทันนี่ไงคะโอเค
เราจะดู ไหน
ติดตามแล้ว
เข้าไปเข้าไปดูแล้วมีทั้ง Facebook YouTube นะครับ
โอเคค่ะ
เฉพาะยอดนี้ ยี่สิบเจ็ดล้านแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่ามีหอดปลาทูแล้วพี่น้องเด้อขนมก็มี YouTube ก็มีเด้อน้องเด้อไปเบิ่งเอา ขายงัวเด้ไอ้ขายงัวเด้ อันนี้ไอ้ปลาปลาทูก็มีครับผมพี่น้องปลาทูมัน ปลาทูมันก็มีปลาทูมันบ่มันก็บ่หรอกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบบาทสองโตตกโตละสิบบาท อันนี้เศร้าห้า อันนี้เพิ่น ห่อไว้อย่างดีเลยกั้นสะอาดสะอาดดีครับผม โอ้มีหอดักแด้เนาะ หาบ่ได้ง่ายๆเด้ดักแด้นี่
คุณคุณต่อก็มีผมเบิ่ง
ว้า
กบก็มีค่ะเท่
ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ กบก็มีเห็นบ่
จ้า
จังได๋ได้ขายจังซี่จานนี่
ห้าละห้าสิบ
โอ้ห้าสิบบาทเนาะอ่าพี่น้องครับบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันเมื่อยพี่น้องครับมาหาเสือโลด
อยากกินยังมาตลาด
โชคดีทุกแลนด์เด้อเขาไปเบิ่งเด้อแม่ค้าหน้าตาที่สวยจิ้มลิ้มนี่แหละครับผม เอาไปเบิ่งเด้อถ้ามีงัวไปขายช่องไงเด้
อะไรก่อนคะอะไรก่อน
มีงัวไปขายช่องไงเด้อ
แม่ตัวไหนตัวไหน
เอาแม่ค้า
ห้าสิบก็ปล่อย
ห้าสิบบาทตก
ปล่อยจานไหน
one two three four five ตกตัวละสิบบาทพี่น้องครับ
ออกอยู่ในกระบอก
เออแม่ไข่อีกต่างหาก มันเอียงอะน้องนี่มันเอียงเนี่ยเฮ้ยน้องนี่เอียงนี่เฮ้ยนี่
ต่อค่ะต่อ
โอ้ มีหัวตอว่ะ ปลาบูกับมีพี่น้องครับปลาบู ป้ากับมีครับพี่น้องป้ากับไปสามถาดสามจานน่ะ นี่นี่พี่น้องครับการหาอยู่หากินของชาวอำเภอราศีสไลด์ตอนแรกตลาดแรงเนี่ยคุณนะ บรรดาแม่ค้าไอ้บรรดาลูกค้าก็โซ่กามกันมายางกันเดิมลำลำเข้าไปในตลาดน่ะ เออนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะลงให้เลยตอนแรกเนี่ยจะลงให้ไปเบิ่งเอาด้านช่องเจ้าอยู่ในตลาดนั่นล่ะโอ้ย เบิ่งทีก่อน ประเทศเฮียงหลายแห่งประเทศนี่ ผมมาเมื่อนี้บ่ค่อยเรียบร้อยเอ้ารถติดต่ำซะหน่อย ขายปลา
สองจานสามสิบค่ะ
ป้าจังไรขายอย่างไรครับนี่
จานละยี่สิบสามจานห้าสิบ
ห่วย
เอาสองจานก็ได้ค่ะสามสิบ
ค่อยๆก็ได้ยาย
ห่วย
แข็งใส่ได้น้ำแข็งใส่บ่ได้เด้
ปลาค่ะปลา
ป้าบ่
จานละยี่สิบ
เพิ่นป้ายังครับนี่
ถุงละห้าสิบปลาซิวถุงละห้าสิบแต่นี่ขีดละยี่สิบ
ปลาขาวอีไทยปลาขาวสวยปลาบักโม่ง
เวลาเบิ่งป้าให้เบิ่งตามันเนาะ
เมนใสค่ะบ่เนา
นี่นี่สดสดเลยครับ
สดๆเลย
สดสดเลยป้าทุกโตของเรานี่ได้รับการอบรมมาจากโรงเรียนผ่านป้ามาแล้วครับผมเออได้รับการอบรมจากโรงเรียนผ่านป้ามาแล้วป้าเป็นไส้บักยังกี้แล้วป้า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 
สองจานสามสิบแม่
คนราศีสไลด์ เอามาเฝ้าซื้อโอ้ยคุณนะแม่ค้ากำลังเลือกซื้อกันนะ
สองจานสามสิบมา
เออได้รับการอบรมจากโรงเรียนผ่านป้ามาแล้วตาใสดีๆพี่น้องครับ โอ้ เอ้าหัวลอยหัวลอยยังไง
บาท
ได้รับการ อบรมจากโรงเรียนผ่านป้าเด้ โรงเรียนผ่านป้าตาเป็นใสเด้อตาใสทุกโตพี่น้องของสัตว์
ป้าสดตัวตามมันใส
เออเอาพี่น้องครับ
แม่มาเอาสี่จานหกสิบบาท
เขาไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเสียงเจ้านี่ยิ้มยิ้มยังยิ้มยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง
แม่มาเอาหก
โชคดี YouTube Thailand น่ะ
มาแม่มา สดเลยเนี่ยเอาไปปิ้งทอดกรอบๆเอาไปทอดเลยค่ะโตปลาเนี่ย
เออเอา ตลาดงัวได้ผมตลาดงัวได้แต่มันนี่มาทายตลาดงัว เออ ป้านี่
สดไหล
ป้านี่เพิ่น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 แต่ละกันเอาลมมาอย่างดีพี่น้องครับใสปิ้งเลยตาเพิ่นใสเลยแหละห้าสิบบาทบ่ ห่วย
สี่จานหกสิบค่ะ
สื่อสะบ่เหรอเอ้า
สื่อแน่ค่ะ
สื่อสะบ่เหรอเอาพี่น้องไอ้สิจกเงินซื้อได้เลยเนี่ยโอ้ยกูสิได้เงินเติมน้ำมันรถกระบะตัวนอนนี่เหรอ แถมไม่ค่อยเด้อตาเพิ่นได้รับการอบรมจากโรงเรียนพันป้าตาใสจริงๆเลยซั่นเอ้ามาห้าสิบบาททำไมค่อยได้มา โอ้ยเลี้ยงก็ซื้อเลยพี่น้องครับ บ่พอขายเลยพี่น้องบัดนี้ พุ่นน่ะย่าไปฮอดบนตลาดตอนนี้ราศีสไล
นี่ได้ซื้อน้ำข่อยบ่นี่
ให้แมวนะพี่น้องครับอาหารแมว คนก็กินแมวก็กินสามถุงห้าสิบบาท มีฮอดผักกระเสียกใหญ่นะพี่น้องเด้อผักกระเสียกใหญ่ ผักกระเสียกใหญ่เพิ่นขายเท่าบาทวะนี่วะสตอสตอ ขายจักบาทสตอนี่ยาย พวงละห้าสิบบาทบ่ โอ้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปปลูกสตอมาขายดีกว่าห้าสิบบาทเดี๋ยวราคาว่าพี่น้องครับ เออเอา สู่กันไปพี่น้องครับ เห็ดก็มีเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดสารพัดอย่างเห็ด เออเอา คำมาละคนก็เริ่มออกมาหาซื้อของกันแล้วพี่น้องครับ ไปขอบคุณหลายขอบมารับชมนะพี่น้องเด้อ ห้าสิบบาทครับ บักหนึ่งกับประมาณ สิบเมตรกว่า บักบักท่านก็มีพี่น้องครับบักอุ้ย โอ้ยตกตกตกแต่บ่ละ งอก็มีพี่น้องเงาะโรงเรียน ตอนนี้เป็นเงาะโรงเรียนเลยพี่น้องบ่แม่นเงาะมหาวิทยาลัยถ้าเงาะมหาวิทยาลัย งามกว่านี้ครับพี่น้องครับ